สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาเก็บพริกในสวนของเรากันนะคะ นี่นะคะ
วิธีการเก็บ
สำหรับ วิธีการเก็บนะคะ เราก็ต้องเลือกดูนะคะ
นี่
นี่นะคะ
นี่
นี่ อันนี้เราเอาพริก
พริกหนุ่ม
นี่นะคะพริกหนุ่ม
มันมันชื่อว่าพริกหนุ่ม เราจะเก็บเอาที่มันหนุ่มๆ ที่มันแก่
ทิ้ง
ที่มัน
อย่างนี้ทวนอย่างนี้
วัยผู้สูงอายุเราไม่เก็บ
อย่างนี้ อย่างนี้มันจะต้น
มันถึงได้ชื่อว่าพริกหนุ่มนะคะนี่นะ
อ่า ใช่ใช่ใช่
ลูกใหญ่ๆนะคะ
นี่
อ่าใครเห็นต้องว้าว ว้าวไหมอบเชย
นี่ในวัยทำงานนะคะมันในวัยทำงานนะคะ
อืมวัยทำงานก็จะประมาณนี้
อืมอันนี้ค่ะ
อาศัยอาศัยนี่นะ
จะหมดแล้วอ่ะ ความเผ็ดไม่มีไปทำงานอ่ะ
เป็นเราปลูกพริกแบบอินทรีย์นะครับผม
พอ
ปลูกพริกแบบอินทรีย์นะคะ
นี่นะครับลูก
มีนอนบ้าง
ไม่มีสารพิษเจือปนนะคะ
อืม ไม่ใช่ลูกเหี่ยวนะครับ แต่ว่าทรงมันเป็นอย่างนี้นะครับ
ทรงมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
สวย
อย่างนี้เลย
นะคะ
อืม
ทำพริกหนุ่ม
ถ้าลูกมันเหี่ยวมันจะอ่อนๆนะคะ
นี่นะครับ เอาไปทำน้ำพริกหนุ่ม
น้ำพริก
หรือไปทำน้ำพริก
เผา
เพราะว่าพริกอันนี้ไม่เผ็ดมากนะครับ
สดเลย
นี่
หอม
แต่ถ้าแต่ถ้ากินแล้วอ่ะ
ไม่เผ็ดมากแต่หอมครับ นี่ครับ เก็บง่ายครับ พริกพันธุ์นี้เก็บง่าย
ท่อ
เพราะว่ามันลูกใหญ่แล้วก็มันไม่ได้ออกลูกที่บริเวณยอด มันออกลูก
ใครสนสนใจพันธุ์ติดต่อได้เลย
ที่ต้นของมัน
สำหรับใครที่สนสนใจพริกหนุ่มนะคะ
สนใจพันธุ์
แล้วก็พันธุ์
ก็ สามารถโทรสั่งได้นะคะ
เบอร์อะไรครับ
เบอร์ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สาม ห้า ห้า แปด สอง ห้า หก ห้า หรือ ศูนย์ หก สอง สี่ หก เก้า เก้า สาม ศูนย์ เจ็ด นะคะ
อืม นี่นะครับ นี่เต็ม ก็หนึ่งครอบครัวนี่ปลูกไว้สักห้าต้นนี่ก็กินไม่หมดแล้วครับ
เพราะว่ามันออกขึ้นมาเรื่อยๆ
อ่าออกมาเรื่อยๆยิ่งถ้าเราถ้าเราใส่ไอ้น้ำหมัก
ได้ถ่ายรูปให้ไหมตอนไป
อี เอ็ม นะครับ แล้วก็น้ำหมักสังเคราะห์แสงเรื่อยๆนะครับ อย่างน้อยก็สัปดาห์ละหนึ่งครั้งเนี่ยครับ มันก็จะออกดอกตลอดนะครับ มันสามารถอยู่ได้ด้วยนะครับ เป็นปีเลยนะครับ พริกไม่ได้ว่า
กว่ามันจะตายนะคะ
พริกไม่ได้ว่าเก็บครั้งเดียวแล้วมันจะตายนะครับ มันก็จะออกดอกมาเรื่อยๆนะครับ
ไม่หมดสิ้น
หรือถ้าหากว่าเรามีต้นพริกที่มันแก่ๆนะครับ เราจะทำสาวใหม่ก็คือตัดนะครับ ตัดบริเวณกิ่งของมันนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยที่หมักด้วย อี เอ็ม นะครับ ถ้าที่นี่เขาเรียกว่าปุ๋ยโบกาชินะครับ แล้วก็
ถ่ายให้พวกแม่หน่อยนะ
ใส่ น้ำหมักสังเคราะห์แสงนะครับ มันก็จะขึ้นยอดขึ้นออกยอดออกดอกมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แม่เห็นหนูไหม
เห็นจอบ
พริก
เห็นจอบกู
สวัสดีแค่นี้นะครับ
เดี๋ยวมาแอบไว้